ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง เปรียบเสมือนเข็มมุ่งในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาทุกคน ที่จะต้องยึดเป็นแนวทาง เพื่อทำหน้าที่ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้สามารถบริหารจัดการชุมชนได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดยะลาภายใต้การนำของนายสามารถวราดิสัยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้กำหนดวาระการพัฒนาจังหวัดยะลา 3 วาระได้แก่ วาระพัฒนาสังคม วาระพัฒนาเศรษฐกิจ และวาระสร้างสันติสุข ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา นำโดย นายสุเมธ ทองดี พัฒนาการจังหวัดยะลา ได้รับมอบหมายให้ขับเคลื่อนวาระการพัฒนาสังคม ด้านส่งเสริมบทบาทสตรี และวาระพัฒนาเศรษฐกิจ ด้านการพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อปสู่สากล สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามวาระพัฒนาจังหวัด โดยจัดประชุมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติราชการประจำปี 2558 ณ ทะเลสาบฮาลาบาลา อำเภอทานโต สรุปได้ดังนี้ 1. ด้านการส่งเสริมบทบาทสตรี เครือข่ายองค์กรสตรีจังหวัดยะลา ในฐานะคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด มีความภาคภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจของจังหวัดยะลา โดยเฉพาะด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การสร้างแกนนำการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ การส่งเสริมการบริหารจัดการทุนชุมชน อาทิ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และกลุ่มโอท็อปเป็นต้น ในส่วนของกิจกรรมเด่นด้านการส่งเสริมบทบาทสตรี เช่น การจัดงานรวมพลังสตรีในงานสตรีสากล และการจัดกิจกรรมสตรีไทยร้อยใจสู่สายใยชุมชนประจำปี 2558 2. ด้านการพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อปสู่สากล จากนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญของการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา จึงได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนงาน 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อเพิ่มรายได้และพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อป จากผลการดำเนินงานในปี 2558 จังหวัดยะลา มีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่มาจดทะเบียนจำนวน 255 กลุ่ม 420 ผลิตภัณฑ์ มีผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดยะลา กิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปตามระดับการพัฒนาหรือ quadrant จำนวน 60 ผลิตภัณฑ์ และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพิ่มช่องทางการตลาด นำไปสู่การจัดทำโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ ปี 2558 ภายใต้ชื่อโครงการ e วิชาลัยโอท็อปยะลา สำหรับกิจกรรมด้านการส่งเสริมช่องทางการตลาด เช่น การจัดงานมหกรรมโอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดิน ณ อำเภอเบตง การจัดกิจกรรมโรดโชว์ ณ จังหวัดชุมพร การจำหน่ายสินค้าในงานตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ ขอขอบคุณผู้บริหารจังหวัดยะลาทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจในการปฏิบัติงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนวาระจังหวัดยะลาให้บรรลุเป้าหมาย ดังวิสัยทัศน์ของจังหวัดยะลาที่ว่า ยะลาน่าอยู่ เชิดชูสันติสุข รุกทันอาเซียน